เช้ามากตี 5ก็กำลังจะไปสนามบิน เดี๋ยวไปดูกันว่าไปไหน เพิ่งตื่นแล้วก็เดี๋ยวไปเลย เพราะว่าไม่ทันแล้ว เดี๋ยวตกเครื่อง เครื่องบินจะออก2 ชั่วโมง สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw ครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่ดอนเมืองเรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นเวลาประมาณตี 5กว่าๆเกือบ6 โมงนะครับ ก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ไปเช็คอินกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไป Singapore กันนะครับ flight นี้นะครับผมจองแบบกระทันหันมากทุกคน ไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะสำหรับการจองนะแล้วก็มาเลย เพราะว่าได้ตั๋วฟรีนะครับ F1 ไปดู F1 ผมอะเป็นคนที่ไม่เคยดู F1 มาก่อน แต่รู้ว่าตั๋วแพงมากแล้วก็หายากมากนะทุกคน แล้วพี่จำแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันเขาก็ทักมาว่าทอยว่างไหมไปไหม F1 ผมก็เลยบอกว่าดูแป๊บที่บอกว่าดูแป๊บนี่คือดูราคาตั๋วเครื่องบินดูราคาอะไรต่างๆ เรียบร้อยนะครับ ก็บอกพี่จำไปว่าไปก็เลยมาเลย พี่จำอยู่ Singapore แล้วทุกคน <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวไปเช็คอินกัน ไทยไลออนแอร์นะครับ วันนี้เป็นราคาที่ดีที่สุด นี่ครับ คนเยอะมากทุกคน <sighs> แล้วเปิดแค่2เคาน์เตอร์ แล้วไปต่างประเทศนะครับ ต้องเช็คเขาเรียกอะไรนะต้องเช็คพาสปอร์ตนะ ก็นั่นแหละครับ น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สวัสดีครับ Singapore ครับ ขอที่นั่งติดหน้าต่างได้ไหมครับ ได้ครับ เมื่อกี้นะครับทุกคนเช็คอินเร็วมากใช้เวลาประมาณ2 นาทีเท่านั้นนะ แล้วก็พี่เขานะครับถามว่าขอดูตั๋วกลับด้วย ผมก็งงว่า อ๋อ ผมจองแบบคนละสายการบินนะ คือผมมาขึ้นดอนเมือง แต่ขากลับผมไปลงสุวรรณภูมินะครับ
ง่วงอ่ะ เอาฟังไอ้นั่นพูด เล่าเรื่องแล้วง่วง
ครับ ได้เวลาหาอะไรกินก่อน หิวมาก นี่ครับ เดี๋ยวมากินนะ หาที่นั่งก่อน คนเยอะมากทุกคน นี่ครับ อาหารเช้าวันนี้ข้าวผัดไข่ แล้วก็ไส้กรอก มีแค่นี้ <laughs> กินสักประมาณ40 นาที นั่งกินได้ แล้วก็เดี๋ยว boarding นะครับ ไม่ต้องรีบทุกคน ต่อไปนะครับ ผลไม้
A few moments later.
ไปครับทุกคน7 โมง boarding เดินไปก็พอดี ถ้าไม่ delay นะ เอาตรงๆหลังโควิดเนี่ยนะทุกคน คนก็เยอะมากเลยนะครับ เรียกว่าบินในประเทศบินต่างประเทศคือเยอะไปหมดเลยนะทุกคน ทุกคนหลังจากที่เดินมาเจอพวก exchange ไอ้พวกเงินใช่ปะผมลืมว่าผมไม่ได้แลกเงิน Singapore มา Singapore ดอลลาร์นะ แต่ไม่น่าเป็นไร เงินสดเขาไม่น่าใช้แล้วมั้งหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีสักดอลเลยนะ แล้วก็เพิ่งนึกได้อีกหนึ่งอย่างว่า ผมบินด่วนแล้วผมไม่ได้เอาซิม ซิมเน็ตมา ต้องไปรอดูว่าทำยังไง คือไปถึงที่นู่นอะไม่มีเน็ตแน่นอน โอ้ยหนักแล้ว ถ้าไม่มีเน็ตนี่คือใช้ชีวิตอยู่ยากอะ ยากแบบยากเลย สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็เรียกว่าสวยมากเลยนะทุกคน นี่ นั่งชมเครื่องบิน ทุกคน แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งนึกได้ว่าผมจะต้องนั่งตรง emergency ใช่ไหม ซึ่งเขาบอกว่าเป็น emergency แล้วผมมีกระเป๋า แล้วปกติอะผมไม่ชอบเอากระเป๋าไว้ คือแบบว่าข้างบนใช่ปะแล้วคือถ้านั่งที่ตำแหน่งเนี้ยมันต้องเอาไว้ข้างบนไง โอ้ย เหตุผลหลักที่ผมไม่อยากเอากระเป๋าไว้ข้างบน เพราะว่าผมกลัวของหายทุกคน บอกเลยว่า เพราะว่าเวลาผมขึ้นเครื่องบินอะหลับตลอด หลับแบบหลับ เออ
บนเที่ยวบินนี้ค่ะ พนักงานทุกคน
นั่งตรง emergency exit นะครับ ก็จะมีที่วางขาแบบสบายๆนะทุกคน แต่ว่าจะวางของไม่ได้ ต้องเอาของเก็บไว้ข้างบนนะครับ ลงเครื่องมาทุกคน ผ่านไป2 ชั่วโมง ง่วง นี่ครับ สนามบินที่เคยเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะครับ โอ้โห จนถึงตอนนี้นะครับ ยังไม่มีซิม เดี๋ยวต้องไปหาซื้อซิมก่อนทุกคน ซิมอย่างแรกเลย เพราะว่า ไม่งั้นไปไหนไม่ได้เลย แต่ว่าผมรู้ว่าผมจะต้องไปลงที่ไชน่าทาวน์เพราะว่าโรงแรมผมอยู่ไชน่าทาวน์ เงินสดก็ไม่มี มาแบบกระทันหันสุดๆ ไปตรวจคนเข้าเมืองก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นี่นะครับ เวลาเที่ยงของบ้านเขานะ immigration นะครับ ตรวจคนเข้าเมือง มันต้องมีด้วยเหรอ อะไรเนี่ย passport สแกน passport
1 minute, 37 seconds later.
เดี๋ยวนะ อีกทีคือผม submit ไอ้ตรงนั้นแล้วใช่ป่ะ เสร็จแล้วก็ไอเอาพาสปอร์ตมาสแกนตรงนี้ แล้วก็ออกมาเลยทุกคน ไม่มี immigration อะไรทั้งนั้น คือแค่นี้เลย ไม่ต้องเจอคนไม่ต้องตอบคำถามไม่ต้องอะไร แล้วก็เดินออกเลย สำหรับใครรับกระเป๋านะครับก็คือรับได้เลย แล้วก็เดินออกได้เลยทุกคน ง่ายมาก เทคโนโลยี เนี่ยครับออกมาแล้วทุกคน เดี๋ยวตอนนี้หา ซิม นี่ local data แต่ว่า เออมันมีอันเดียวมั้งเนี่ย Hi, I plan to stay here for 3 days, so which one is the cheapest?
SIM card.
SIM card, yeah, for internet. ทุกคน 48 Singapore ดอลลาร์ทำไมมันผมดูมาเขามันถูกกว่าเนี้ย48 นี่มันเท่าไหร่วะ ผม 48 ไม่รู้ว่าคูณเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมาเนี่ย หาใน Google มันแค่ 12 เองอะ12 ดอลอะแล้วผมจะไปหา 12 ดอลจากไหนวะ 12 ดอลกับ 48 4 เท่าเลยนะ แล้วอยู่กันแค่ 3 วัน แล้วไม่ได้ซื้อซิมจากไทยมาประเด็น ถ้าซื้อซิมจากไทยมาประมาณ 400 300 มาซื้อที่นี่จะคิดเป็นพัน โอ้ย หมดเลยทุกคน ไม่เหลือ 48 ดอลทุกอย่างทุกเจ้า ถ้าแบบนี้ทำไงอะ ทำไง ต้องเสียจริงเหรอเนี่ย หรือว่ามันต้องไปซื้อที่อื่น หาแป๊บ Google ช่วยคุณได้ทุกอย่าง
20 minutes later.
อันนี้ง่ายมากทุกคน เดี๋ยวมาเล่า ทุกคนผมซื้อซิมอันเนี้ย ในราคา 209 บาท 209 บาท คิดเป็น Singapore ดอลลาร์เท่าไหร่วะ ไม่รู้อะเดี๋ยวคำนวณให้ นั่นคือ เดี๋ยว 8 จุด กว่า Singapore ดอลลาร์ เรียกว่าถูกมาก เทียบกับที่เขาจะขายผมเท่าไหร่นะ 45 หรือ 42 อะ นั่นแหละ อันนี้คือผมอะเข้า Google ใช่ไหม search แล้วตอนแรกอะหา 12 ดอลใช่ไหม แล้วพอไปดูว่าเขาโพสต์เมื่อไหร่ เขาโพสต์เมื่อ 2018 หรือเมื่อ 6 ปีที่แล้ว มันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลยหาว่า 2024 อะ มีอะไรถูก คือแบบขอแค่แบบ เน็ตนิดเดียวอะ 3 วันอะอันนี้ได้100 กิกนะ แล้วก็คือผมอะกดลิงก์แรกใน Google มันชื่อ KK อะไรสักอย่างทุกคน กดเข้าไป แล้วก็ได้มาเลย 200 กว่าบาท จ่ายเป็นเงินไทยด้วย ตัดบัตรเครดิต เดี๋ยวไปรอดูว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับ <laughs> เฮ้ยถูกมากนะทุกคน ถือว่าชีวิต complete ทุกคน มีเน็ตใช้แล้วตอนนี้คือใช้ได้เลยแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่ที่ผมจะบอกทุกคนนะคือมันเอาจริงๆอ่ะคือเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยแหละผมเห็นในช่องผมอ่ะเขามาคอมเมนต์บอลไทยผมที่ผมบ่นว่าตั๋วนั่นแพงนู่นแพงนี่บอลต่างประเทศอ่ะจ่ายตังค์ไปดูได้แค่เงินไทยแค่เนี้ยทำบ่นเอาจริงๆนะทุกคนที่ผมบ่นอ่ะไม่ใช่อะไร เพราะว่าผมรู้ว่ามันมีวิธีหาตั๋วได้แบบถูกกว่าเหมือนเหตุการณ์นี้เลย เหตุการณ์เนี้ยคือมันมีคนขายซิม 40 กว่าดอลลาร์ใช่ปะผมรู้ว่ามันถูกกว่า มันมีทางที่หาที่ถูกกว่า ผมก็หาเลือกวิธีที่ถูกกว่านะ ผมไม่แคร์หรอกว่าใครจะมองว่าแบบว่าโอ้โหมีตังค์แต่ทำไมไม่ยอมจ่าย อันนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะที่จะต้องไปจ่ายแพงๆอ่ะทุกคนในทั้งที่มันมีวิธีที่ทำให้มันถูกได้ อยากเก็บฝากเก็บไว้ให้คิดนะครับว่าใครที่คิดว่าแบบว่าผมมีตังค์แล้วผมจะใช้มั่วซั่วไม่มีผมเลือกของถูกเสมอทุกคนบอกเลยว่าถูกเสมอ ถ้าสมมุติเราหาได้อะอันนี้มันเป็นแบบโหยิ่งดีใจอะว่าเราสามารถหาได้ถูกนะเช่นไอเนี้ยจากที่จะต้องจ่ายไปประมาณ1,000 กว่าบาทนะผมจ่ายแค่200ใช้ได้เหมือนกัน เร็วเหมือนกันนั่นแหละเข้าเมืองกันดีกว่าไม่พูดเลยไป สำหรับ Terminal 3 นะครับ Train to City คือนั่งอันเนี้ยเข้าไปในเมืองได้เลยนะทุกคน และที่นี่นะครับใช้บัตรเครดิตได้เลยนะทุกคน ผมใช้บัตรเครดิตเพื่อที่แบบมันง่ายๆนะ คือแตะจ่ายแตะจ่ายอย่างเดียว เท่าไหร่ก็ว่ากัน เพราะว่ามันไม่น่าแพงกว่ามากนะครับ ค่าแปลงเงินประมาณ 3% 100ก็ 3 บาท นั่นแหละ มันต้องยอมจ่ายเพราะว่ามันเป็นทริปแบบ กระชั้นชิดจริงไม่ได้แลกตังค์ไม่ได้แลกอะไรมาเลยนะครับ นี่นะครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเขานะก็ชางงีแอร์พอร์ตนะ แล้วก็เราจะนั่งไปที่เอ็กซ์โปเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนไปที่ไชน่าทาวน์ เข้าโรงแรมก่อน ถึงแล้วทุกคน สถานีไชน่าทาวน์ซึ่งโรงแรมผมอะอยู่ตรงสี่แยกเลย แล้วก็คือเป็นโรงแรมที่ถูกที่สุดแล้วนะสำหรับ ค่ำคืนนี้กับคืนต่อๆไปนะครับ เพราะว่า คืนโรงแรมอื่นนี่คือแพงมาก หาทางออกเจอแล้วนะครับ แต่โรงแรมอยู่ตรงไหนก่อน หาก่อน Amazing Thailand แต่อยู่ Singapore นะทุกคน เป็นประเทศที่ไม่มีเสาไฟฟ้านะครับ คือมันสวยมากทุกคน ประเทศที่ไม่มีเสาไฟฟ้า ประเทศไทยควรเอาเสาไฟฟ้าลงดินจริงๆนะ มันจะทำให้ดูแบบ เจริญขึ้นเยอะมากทุกคนในสายตาคนทั่วโลกอ่ะ แล้วนี่ครับโรงแรมเรานะครับวันนี้ คืนละ10,000ถูกสุดแล้วจริงๆ คืนที่อื่นนี่คือถ้าผมจองอ่ะ คือ คืนละ26,000คืนละ20,000คืนละ18,000อันนี้คืน10,000เดียว ถือว่าถูกสุดแล้ว Hotel 81 Good afternoon. Can I check in now?
No. You have a booking for one standard room for 2 nights, right?
Yes.
Okay. Well, I tell you what, your luggage you keep here, then you come back after 3 o'clock.
After 3.
Yeah.
So maybe 2 is okay or not? So
No. Yeah, hello, sorry, yes.
ไม่ได้นะทุกคน กระเป๋าเราไม่อยากฝากนะครับ หายแน่นอน บอกเลย หายแน่นอน ตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าประมาณบ่ายโมงครึ่ง ก็นั่นแหละครับ หาของกินก่อน ชั่วโมงครึ่ง 3 โมงคราวที่แล้วผมมาซื้อหมูหวานที่ร้านนี้มั้งทุกคน อร่อยมาก เนี่ย หมูหวานอะ นี่ครับ มาดูว่ามีข้าวเลย อันนี้มันเป็นกับข้าวนะทุกคน ไม่มีแบบจานเดียวเลยเนาะ มีแต่เป็นกับข้าวอะ ไชน่าทาวน์ของแท้ทุกคน ทำไมมันมีแต่แบบกับข้าว มันไม่มีแบบว่า ข้าวเป็นจานๆให้ผมเลยเหรอ แบบโอ้โห ข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้นะครับ คนเยอะมากทุกคน เฮ้ย มันต้องเป็นอย่างงี้ดิ ข้าวจานๆอย่างเงี้ย เจอละ ไทยรีสอร์ท มีชัวร์ที่เป็นกับข้าว เฮ้ย ไม่ใช่ มีชัวร์ที่เป็นข้าว ผัดกะเพรานะครับ จัดไปทุกคน นี่ครับ เมนูนะว่ามีผัดไทย มีผัดซีอิ๊ว ภูเก็ต noodles คืออะไรนะ ผัดหมี่ อ๋อ ผัดหมี่ภูเก็ตนะครับ โอ้ 15 ดอลก็ 25 15 375 นะครับ ก็ประมาณ 400 บาท ถ้าสมมติมัน rate 26 นะ 400 กว่าบาท ก็ราคาต่างประเทศเนอะทุกคนเนอะ ตีเป็น ราคาเท่าอังกฤษเลยนะ 10 ปอนด์นะทุกคน แต่ก็ต้องกินเพราะหิว นี่นะครับทุกคนชาไทย 6 ดอลลาร์ Singapore นี่นะครับผัดซีอิ๊วนะครับเหมือนของไทยเป๊ะแต่รสชาติยังไม่รู้เดี๋ยวลองกินก่อนนะทุกคน อร่อยมากทุกคน มีกลิ่นกระทะด้วยของจริงอันนี้เหมือนแบบอร่อยกว่าไทยบางเจ้าอีกนะบอกให้ แต่มื้อนี้ครับสนนราคารวมทั้งหมดประมาณ500กว่าบาท แพงจังมื้อนี้นะครับเต็ม10ให้10เลยทุกคนอร่อยมากแต่ว่าอันนี้หวานไปหน่อยชาเย็นไม่อร่อย นี่นะครับ มันมี service charge 10% แล้วก็ GST ไม่รู้คืออะไร รวมมื้อนี้นะครับ625ประมาณ700บาทมื้อนี้ มื้อแรก ร้อนมากทุกคน Singapore ไม่ต่างจากไทยแดดคือแบบเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้นะครับ 2:30 นะทุกคนกำลังจะไปเช็คอินที่โรงแรมฝากกระเป๋าชาร์จแบตกล้องให้เต็มแล้วก็เดี๋ยวจะไปดู F1 นะครับเย็นนี้นะเป็นวันแรก ของการแข่งขันนะครับวันนี้ก็เป็นรอบฝึกซ้อมนะครับแล้วก็จะมีแบบ คอนเสิร์ตต่างๆนะมาเล่นที่ สนามนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันทุกคน นี่ครับทุกคน2คืน 731.49 SGD Singapore ดอลลาร์โอ้โห2คืน 19,000 คืนละ 9,500 สุดจริงเราไปดูห้องคืนละ 9,500 จะเป็นยังไงนะครับสำหรับโรงแรมที่ถูกที่สุดใน Singapore ช่วง F1 303 นี่คือสภาพนะครับ นี่นะครับ <laughs> โอ้โห ทุกคนห้องมันเท่านี้จริงเหรอ โอ้โหคืนละ 9,500 ของจริง ห้องน้ำดิ เอาดี ให้กู อาบน้ำ ตรงนี้ 9,500 แย่กว่าลอนดอนอีก 9,500 ที่ได้คือแย่กว่าลอนดอน นี่คือ Singapore 9,500 ช่วง F1 ยอมใจ